ว้าว ดอกสวยมากๆนะคะ ตัวนี้คือดอกบัวหลวงนะคะ ใครเลี้ยงบัวแล้วไม่ออกดอกมาดูในคลิปนี้นะคะ เกษตรบ้านนาก็พาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยบัวกันค่ะ ไปดูเลยค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะไม่ยากเลยตัวนี้เป็นขี้วัวมูลวัวนะคะ ขี้วัวเก่า ขี้วัวหมักแล้ว มีไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มีผงชูรส และนี่ก็เป็นกระดาษนะคะ ก็มาดูวิธีในการทำเลยค่ะ กระดาษที่เตรียมไว้นะคะ ฉีกออกมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ฉีกมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ปริมาณขี้วัว2กำมือนะคะ ก็จะใช้ ผงชูรสนะคะ 1ช้อนชาพูนๆแบบนี้ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต ประโยชน์ของผงชูรสนะคะ ก็จะช่วยเร่งรากนะคะ เร่งให้บัวออกดอกเร็วนะคะ ตัวนี้ผงชูรส ก็จะช่วยในเรื่องของระบบรากเร่งดอกเร่งผลตัวนี้ได้ ส่วน มูลวัวนะคะ ก็จะมีไนโตรเจนสูง อันนี้บำรุงทุกส่วนนะคะ เสร็จแล้วก็จะห่อนำกระดาษมาห่อ พับเป็นกรวยแบบนี้นะคะ กรวยอย่างแบบนี้ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วห่อนะคะ แบบนี้นะคะ ใครจะพับแบบสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ก็แทงลงไปเลยนะคะ ตัวนี้ แบบนี้ หรือใครจะใช้หนังยางรัดเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ ก็ตักใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ ก็เท่ากับปุ๋ยบัวก้อนเล็กๆนะคะ พับ เสร็จแล้วหนังยางรัด ตัวนี้นะคะ ก็นำไปใส่ ในกระถางบัวได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ถ้าเราไม่ห่อกระดาษนะคะใส่ปุ๋ยคอกลงไปเลย ตัวนี้จะทำให้น้ำเป็นตะไคร่น้ำนะคะ น้ำจะไม่ใส เพราะฉะนั้นต้องนำมาห่อนะคะ จะห่อลักษณะไหนก็มีหลายแบบด้วยกัน วันนี้ห่อกระดาษเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยแบบนี้ นะคะ ส่วนตัวนี้ที่แทงไม้เอาไว้ก็เสียบลงไปเลย เป็นวิธีที่ ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ ปุ๋ยขี้วัว มีไนโตรเจนสูงนะคะ แค่นี้ละค่ะ นี่ก็ดอกนะคะ ใส่ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ตัวนี้ก็ดอกกำลังแทงขึ้นมานะคะ ใครปลูกบัวแล้วไม่ออกดอกก็ลองดูนะคะ เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนำมาใส่แบบนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เกษตรบ้านนานะคะ ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ จะเป็นในเรื่องใดนั้นก็รอติดตามเกษตรบ้านนาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ